สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการเอาน้องเวนดี้ มาผูกไว้ กับ ขาโต๊ะหน้าร้านเนลลี่เพทช็อปครับ เป็นการสร้างหรือเป็นการสอนให้เขารู้ว่าขอบเขตของสายจูงมันยาวแค่ไหน เพราะหลายๆคนนะครับมีความกังวลหรือมีความกลัวเวลาที่ และปัญหาคือเวลาที่น้องหมาจูงน้องหมาแล้วน้องหมาลากสายจูงนะครับ จริงๆน้องหมาควรได้เรียนรู้ว่าขอบเขตของสายจูงมันยาวแค่ไหนไปได้แค่ไหนก็ไปได้แค่นั้น โต๊ะเก้าอี้มันไม่มีอารมณ์ มันไม่คิดแทนหมาแต่มนุษย์คิดแทนหมา กลัวลูกเจ็บกลัวลูกไม่รักสงสารลูก กลัวลูกหายใจไม่ออกนะครับก็เลยเดินตามหมาไปเรื่อยๆ ต่อให้เป็นปอมก็สามารถลากเจ้าของได้ นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับทำให้เขารู้ว่าขอบเขตสายจูงมันยาวแค่ไหน เราเอามือถือสายจูงไว้ทำตัวเป็นเสาเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีอารมณ์ไม่มีเหตุผลมาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อสายจูงหย่อนหมานั่งข้างๆเราอยู่ใกล้ๆเราเราก็ชมแล้วก็ให้รางวัล นะครับ เราต้องค่อยๆสร้างการเรียนรู้แบบนี้กับเขาบ่อยๆนะครับลองดูนะครับลองนำไปใช้ดู สุนัขจดจำจากการทำซ้ำไม่มีใครสร้างการทำซ้ำได้ดีที่สุดเท่ากับเจ้าของเพราะเจ้าของคือครูที่ดีที่สุดของสุนัขนะครับ วันนี้ก็ได้รับการขอบคุณเจ้าของสถานที่จาก Nelly Pet Shop แล้วก็เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆจาก Nelly Pet Shop ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ